โลกิยะโลกุตระเนี่ยนะพวกเราก็ต้อง ทำความเข้าใจด้วยนะ เพราะว่าที่เราศึกษาโลกิยธรรมกันเนี่ยเรื่องของพลังชีวิตเรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้ มันไม่ได้ คือมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องนะที่เราจะ ศึกษาธรรมจนกระทั่งถึงที่สุดของทุกข์ของทุกข์นะ ทีนี้ว่า คือเราอยากจะ สำเร็จในทางโลก นะแล้วก็ สำเร็จในทางธรรม ไปด้วยกันนะ ก็คือเราเลยก็ต้องศึกษาทั้ง โลกิยะแล้วก็โลกุตระไปพร้อมๆกัน ไอตอนศึกษาโลกิยธรรมเนี่ย มันจะมี เสกคาถา มันจะมีอะไรก็ได้ ใช่ไหมเพราะว่าเราปรุงแต่งอะไรมันขึ้นมาก็ได้ แต่มันต้องมีหลักมีเกณฑ์ของมัน นะให้มันเข้าถูกช่องถูกทางของมันนั่นแหละ มันคือเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความมั่งคั่ง เรื่องของสุขภาพต่างๆทีนี้พอมาโลกียะเนี่ยก็มี เรื่องของกายกับใจ แต่ว่าอยู่ตรงกลางระหว่างกายใจเนี่ยนะรูปนามเนี่ยมันก็มีเรื่องของพลังชีวิต เราจึงจำเป็นต้องมา รู้จักสัมผัสพลังชีวิตกันให้ได้ แล้วก็นำชีวิตนำพลังชีวิตเนี่ยเป็นพลังงานกลางๆเอาไว้สื่อสารกับกายกับใจเรานี่แหละนะ นะเพื่อความสำเร็จเพื่อ ความแข็งแรงสมบูรณ์ของร่างกาย อ่ะแล้วก็ได้เวลา